ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงดู๋ ยามมื้อเช้าฝนตก ยามมื้อแลงแดดออก ก็เลยบ่ได้พากันไปไสดอกครับ
กิจกรรมวันหยุดมื้อนี้ก็เลยพาคุณชายไปตัดผม กลับมาเฮาก็มากินข้าวกันครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ นอนตื่นสีสวยๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งยามมื้อแลงนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วถ่ายตั้งแต่ยามมื้อเช้าพุ้นล่ะครับ ซ้ำสิพากแล้ว วันหยุดนี้ก็บ่ได้ไปไสดอกครับ แถมบ่ได้เฮ็ดกับข้าวพร้อมครับ เพราะว่านอนตื่นสวยแฮงๆ นะครับ มันเมื่อยนั่นนะครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ดงานมาทั้งอาทิตย์แล้ว เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ขอฝากท้องไว้กับร้านกับข้าวอีกมื้อหนึ่งเนาะ <laughs> นี่แหละครับ เฮ็ดกินแน่ซื้อกินแน่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกและก็โอกาสก็แล้วกันครับ มาฮอดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยสั่งเลยมื้อนี้ คิดอยากเมนูต้มเล้งแหมครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยซดน้ำฮ้อนๆ เบิ่งแน่เนาะครับ คือสิโล่งคอดีขนาดคักครับ ปะนะครับ เว้าแล้วก็สั่งแล้วได้ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็คิดว่านะครับ หลังจากกินข้าวแล้วเรียบร้อยก็สิบ่ได้ไปไสดอกครับ เฮ็ดเวียกเมี้ยนสิ่งเมี้ยนของ รีดผ้ารีดแพรไว้เนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานมันก็สิบ่มีเวลานั่นนะครับ ไหนก็ต้องถ่ายคลิปอีก ซ้ำสิตัดคลิป ซ้ำสิพากแล้ว มันก็สิบ่มีเวลานั่นเนาะครับ ไปนะครับพี่น้อง ได้ต้มเล้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยมาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้คุณชายเพิ่นก่อน ไปครับ บาดนี้ก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นรถกลับบ้านเท่านั้นตั๋วบาดนี้ครับ พอมาฮอดเฮือนเนาะครับเนาะ มาแวะให้อาหารเด็กๆ ก่อน เพิ่งถ่ายน้ำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ช่วงนี้น้ำก็เริ่มขุ่นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าฝนตกแน่แดดออกแน่นะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำขุ่นไวน่ะนะครับพี่น้อง พอให้อาหารปลาแล้วเรียบร้อย ปะ มาเริ่มกินข้าวกันนะครับ หมี่เหลืองคุณชายนะครับ ไขเองเลยมื้อนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งแน่ เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่เด้ล่ะ บัดทีนี้ก็มาเบิ่งกับข้าวของพ่อของแม่นะครับ ก็สิมีต้มยำปลากระพงนี่ล่ะครับ เอามาอุ่นกิน ต้มตั้งแต่มื้อนั้นแหละ มันกินบ่เบิด แล้วก็พร้อมกับต้มเล้งนั่นล่ะครับ ที่ซื้อมามื้อเช้านี่ พร้อมกับข้าวเหนียวคนละ 10 บาท สองคนก็ 20 บาท เฮาก็สิกินข้าวกันยามมื้อเช้าครับ ถ้าเกิดว่าวันหยุดแนวนี้นะครับ ถ้าเฮาบ่มีแผนไปไส เฮาก็สิตื่นสวยๆ คือจั่งมื้อเช้านี่ล่ะ แล้วก็ตื่นมาก็จั่งไปซื้อแนวมากินเอานะครับ บัดห่านี่นะครับ พอกินข้าวอยู่นะครับ ก็คุยกันเด้ สิพาลูกชายไปตัดผม บาดนี้เบิ่งแน่ ผมก็เริ่มยาวแล้วล่ะนะครับ แฮงหยองอยู่ก็แฮงยาวเด้ จักแม่นได้ผู้ใดล่ะเนาะ ผมหยองขนาดใดเดี๋ยวนี้ <laughs> ตัดออกแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เพิ่นก็แฮงบ่มักผมสั้นเด้ อยากได้ผมยาวๆ เพิ่นว่า เว้าแล้วก็มากินข้าวกันบาดนี้ครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อบาดนี้ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำนะครับ นี่แหละครับเมนูกับข้าวเฮายามมื้อเช้านะครับ เมนูง่ายๆ ครับ อันใดเหลืออยู่ในตู้นะครับ เฮาก็มาอุ่นกินนะครับ ถ้าบ่พอนะครับ เฮาก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกนะครับ สำหรับเมนูเช้านี้นะครับพี่น้อง ก็แล้วเช้าไปอยู่เด้ล่ะนะครับ สำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มเล้งมันก็แซ่บๆ เด้อครับพี่น้องนะครับ กำลังเปื่อยพอดีเลยนะครับ น้ำซุปก็แบบพอดีพอดีนะครับ บ่แม่นเผ็ดแฮงนะครับ นี่ก็เป็นรสชาติกลางๆ นะครับ พอดีแซ่บเลย บ่เผ็ดแฮง บ่เปรี้ยวแฮงนะครับ รสชาติส่ำนี่ล่ะครับ พอดี หลังจากกินข้าวแล้ว ภารกิจต่อไปก็สิได้เมี้ยนเฮือนได้บาดนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้ว พอฮอดวันจันทร์ก็สิเริ่มเฮ็ดงานกันได้บาดนี้ครับ ในระหว่างอาทิตย์เฮาก็สิบ่มีเวลา พอเลิกงานมายามมื้อแลงเฮาก็สิถ่ายคลิปคือจั่งคู่มื้อนี่ล่ะครับ บางมื้อนะครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับ ผมก็ตัดคลิปพากย์คลิปไปนำนะครับ บางทีตัดไว้ยามมื้อแลงก็พากย์ยามมื้อเช้า บางทีตัดยามมื้อเช้าก็เอาไว้พากย์ยามมื้อแลงนะครับ หรือว่ามื้อไปเฮ็ดงานใช้เวลาเบรกก็ไปนั่งตัดคลิปเลยครับพี่น้องนะครับ นี่แหละครับ สำหรับหลายๆ คนที่ถามว่าผมเอาเวลาใดไปเฮ็ดคลิป เวลาใดไปตัดคลิป ก็เวลาคือจั่งที่เว้ามาข้างต้นนี่ล่ะครับ แล้วถ้าถามว่าเมื่อยบ่ มันก็เมื่อยอยู่เด้นะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเวลาพักเฮามันก็น้อยลงน่ะนะครับ บางมื้อก็แถมบ่มีเวลาพักเลยนะครับ ถ้าเฮามานั่งตัดคลิปแนวนี้ แต่ว่าผมก็ว่ามันมีความสุขดีเด้นะครับ มานั่งตัดคลิปแบบเพลินๆ นะครับ แล้วก็พากย์คลิปไปนำนะครับ ผมก็เฮ็ดไปซั้นละนะครับพี่น้องนะครับ เอาไว้ลงเบิ่ง ถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปหลายๆ ปีแล้ว เฮาสามารถย้อนกลับมาเบิ่งวิถีชีวิตของเฮานะครับ วิถีชีวิตของครอบครัวเฮานี่ล่ะครับ ว่ากว่าสิผ่านมาทุกมื้อนี้ได้ เฮาผ่านอิหยังมาแน่ เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ยังดีครับ ไปนะครับ คาแต่เว้า บาดนี้คุณชายฮอดร้านตัดผมแล้วเรียบร้อยนะครับ มาร้านเก่าร้านเดิมนะครับ ร้านประจำนะครับ มาฮอดปุ๊บฮู้ปั๊บเลยนะครับ ว่าสิตัดทรงใดเนาะ แล้วก็ทำการขึ้นเขียงเลยครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งคนหัวหยองตัดผมจั่งใดสิเท่ ตัดผมจั่งใดสิหล่อ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมยาวก็แฮงคือทรงจ่อย ก็เลยพามาตัดออกนะครับ ก็ตัดๆ ซอยๆ ตัดๆ ซอยๆ แนวนี้ล่ะนะครับ ผมก็หนาๆ แถมหยองพร้อมได้นี่ครับ เอา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ มารอเบิ่งว่าสิหล่อส่ำใดครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับทรงผมใหม่นะครับ เป็นจั่งใด หล่อบ่ครับ